ต่อมาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ซึ่งก็พรรคเพื่อไทยก็ ประกาศว่าวันที่สี่สิงหาจะเสนอเศรษฐา
อืม
อืม
ทวีสิน บรรดาพรรคร่วมแปดพรรคโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล ก็พยายามส่งเสียงว่าเมื่อไหร่จะเรียกคุย
อืม
อืม
เพราะทางการเมืองนั้นเนี่ย ผมก็ อย่างที่ว่าเนี่ยแหละ ช่วงที่เขาหาเสียงเลือกตั้งอาจจะฟังความไม่ครบถ้วน
อืม
ในโลกโซเชียลมีเดีย แต่ว่าณปัจจุบันได้ยินครบหมดละ คุณเศรษฐาทวีสิน ก็เป็นคนหนึ่ง
อืม
ที่ยืนยันเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้จะต่างอะไรไปจากพิธา
อ่า
หาคุณสว
<chuckles>
อ่า
พูดเหมือนกันเลย
อืม
ก็ ยืนยันเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าบอกว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นเหตุให้ไม่สามารถรับรองได้
อืม
วุฒิสภาคุณดูได้ใน TikTok ใน Twitter ใน Facebook YouTube มีครบนะครับแต่ใช้มือถือไม่เป็นก็ให้ถามเจ้าหน้าที่ ได้ยินกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณมีมาตรฐานกับพรรคก้าวไกลอย่างไรเนี่ย
ใช่
คุณก็ต้องปฏิบัติ ต่อพรรคเพื่อไทยกรณีเศรษฐาทวีสินอย่างนั้นนะ
แล้วร้อยแปดสิบแปดก็ต้องถือแบบนี้เหมือนกันนะ
อ่ะ
เออ
ก็ร้อยแปดสิบแปดยืนยันนอกจากไม่เอาพรรคก้าวไกลยังบอกจะไม่เอาพรรคที่ยุ่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
เออ ใช่
ได้ยินคลิปของเศรษฐาทวีสินแล้วหรือยัง บรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลองไปฟังคลิปดิ แสดงว่าถ้ารับเศรษฐาได้
อืม
แสดงว่าหนึ่งหนึ่งสองเศรษฐาพูดได้
อืม
พิธาพูดไม่ได้นะแสดงว่า
อืม
นี่บ้านเมืองนี่มันมันเฮงซวยจริงๆแล้วนะ คือไม่มีใครไปบังคับให้เศรษฐาไปพูดนะ
ใช่
นี่คือกรณีหนึ่ง กรณีต่อมาก็คือว่า ถ้าไม่ข้ามขั้วเนี่ย ผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว
อืม
ตราบใดที่ ยังเป็นข้าวต้มมัดกับพรรคก้าวไกลเนี่ย ทั้งที่อยากจะแยกกันเต็มทีอยู่แล้ว ทำยังไงได้ ผีถึงป่าช้ากันแล้วเนี่ย ไปไม่ได้ ไม่ยอมเลิก เท่านั้นของโลกไม่ยอม นะครับ ไปไหนไปด้วย
แยกกันไม่ได้ฝ่ายนึงก็สับเปลืออีกฝ่ายนึงก็ผีอยู่ด้วยกันอย่างนั้นไปไหนไม่ได้
ไม่ถึงว่าไม่มีทางไปได้
ไม่มีทางนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดข้ามขั้ว
อืม
ก้าวไกลก็ยืนกลางสภาและเปิดคลิปเศรษฐา
เออ
แล้วทำไม โลกโลกหนอโลก โลกหนอทำไมเป็นเช่นนี้
นี่ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะ
ทำไมเศรษฐาพูดแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้ ทำไมเรา
เออ
เราแก้ไม่ได้
พูดไม่ได้เออ
หนึ่งหนึ่งสองมันเป็นมาตราเดียวกันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญา
เออ
นะครับ
นี่แหละ
แล้วพรรคเพื่อไทยจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง และพรรคร่วมทั้ง ในในจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อืม
สิบพรรค วุฒิสภา คุณจะเอาอยัางไง อย่างที่ผมบอกว่ามันถึงตันนะ คุณอุ๊งอิ๊งก็พูดแต่พูดว่าไปแก้ไขกันที่สภาเนื้ออื่นๆเนี่ยคงจะทยอยหลุดมาเรื่อย แต่นี่ถึงคิวเศรษฐาทวีสิน ถามจริงๆอ่ะข้ามขั้วกล้าเป็นอ่ะ เอาก่อน มีความกล้าไหม ซึ่งตำแหน่งนายกเนี่ยนะครับ ลงดีๆก็มี
เออ
ชิบหายก็เยอะ และก็นี่นะครับจบไม่สวยนี่มากมาย กลับมาเป็นกระดูกเนี่ย ก็เห็นแล้ว
เออ
เราเองก็เห็นว่า ตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นของ ดูเสมือนหนึ่งว่าใครก็อยากจะไปถึง แต่มันเป็นของร้อน ผมไม่ได้กลัวว่าคุณเศรษฐาจะเป็น แต่ว่า ทบทวนความอยากดีๆเถอะ
อืม
เพราะ ก่อนวันที่สี่ถ้าปรากฏชื่อเศรษฐาเนี่ย เรื่องกรณีที่ดินที่ชูวิทย์เกรียมก็จะหลุดมา
ก็มามา
เรื่องคลิปหนึ่งหนึ่งสองก็จะมีคนมาแถลง อย่างเป็นทางการ และเรื่องราวที่ใครไม่ทราบอีกจำนวนมาก ก็จะโผล่เต็มกันมาหมด